ขอถามถึงตอนนี้เป็นเทรนด์ฮิตมากโลกสองใบยังไงคือมันมีเอออักษรย่อมาเยอะกันพี่หญิงเอ
เอาเหรอคะ
อ
มีมีอักษรย่อยอยอย่อย่อพอไหม
เออแต่ว่าเราจะมีแบบ
ก็หมายถึงว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยหญิงเหรอ ก็คงตอบเหมือนทุกๆคนนะคะว่า ก็ต้องจัดการกับคนของเราก่อน ก็ต้องถามก่อนว่าเอ๊ะน้ำเสียงมันเปลี่ยนเหมือนกันนะ ก็ต้องถามก่อนว่าเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็คงมีไม่เราก็เขามีความ
ค่ะ
มีความไม่เข้าใจกันบกพร่องต่อกันหรือว่าอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันจืดจางไปหรืออะไรเงี้ยก็คงเคลียร์กับคนของเราก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะตอนนี้มันเหมือนแบบว่าบางเขาจะมีคำคำหนึ่งที่ตอนนี้เขาฮิตใช้กันคือ จริง ๆ ไม่ได้นอกใจนะแต่แค่นอกกายสำหรับพี่หญิง
แต่นอกกาย อันนั้นเขาน่าจะมีปัญหาที่นี่ด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของสมองอะค่ะ มันมีทั้งในส่วนของการตัดสินใจ moral ศีลธรรมจริจะเอ่อคุณธรรมอยู่ในสมองด้วยดังนั้นถ้า ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นที่ความผิดพลาดหรือความผิดปกติทางสมอง อันนี้ก็ต้องอาจจะต้องปรึกษาหมอด้วยค่ะ เพราะว่า
แสดงว่าพี่
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วมัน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 มีสมองเรามีหลายส่วนมากเลย การตัดสินใจความความมั่นใจหรือว่าสมองในเรื่องของการตัดสินศีลธรรม หรือว่าความคิดอ่านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีบางทีมันอาจจะทำจนเคยชินจนทำให้สมองส่วนนั้นมันมันใหญ่มาก จนแบบว่า ไม่รู้ผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แต่
สำหรับพี่หญิงคือไม่ว่าจะ ใช้คำว่านอกกายหรือนอกใจ
ก็ไม่ได้
ถ้าคำว่านอกกายหรือนอกใจมันต้องแบบมันต้องแยกเป็นคนละเรื่องเหรอคะมันเป็นเรื่องเดียวกัน
โอเค
มันเป็นเรื่องเดียวกัน มันคือแค่แค่คุณไม่เคารพตัวเอง
อ่า
อืม
คุณไม่เคารพตัวเองแล้วคุณก็ไม่เคารพคนข้างๆ ความ respect ของการเป็นแฟนกันหรือคู่ชีวิตกันมันสำคัญมาก การมีคู่นอนหลายๆคนอย่างว่ามันง่ายมากเลยนะ แค่เราไม่ต้องใช้ใจเลย เราใช้กายอย่างเดียว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย แต่ว่าการจะมีคนรักคนเดียว การมีคู่ชีวิตคนเดียว แล้ว balance ให้ความสัมพันธ์นั้นมันอยู่ยาวไปได้อย่างยืดยาว มันท้าทายมากเลยนะ แต่การที่เราต้องเจอคนนี้ชงกาแฟที่เดิม เจอคนนี้ก่อนจะนอนตดก่อนนอน เจอคนนี้ชวนไปกินร้านอาหารเดิมๆ มันเป็นความท้าทายที่เราต้องดีลกับมันทุกวันว่าเราจะอยู่กับคนคนนี้ไปตลอดได้ยังไง หญิงว่ามันท้าทายนะ แล้วหญิงรู้สึกว่าคนที่คนที่อยู่กันได้เวลาเราเห็นคนแก่ๆจูงมือกันรักกัน เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่ความสุขอะค่ะ มันต้องผ่านทั้งทุกข์ มันต้องผ่านทั้งความเข้าใจ มันต้องผ่านความเบื่อ มันต้องผ่านความแบบ เบื่อหน่าย อยากจะออกจากตรงนี้ แต่ฉันยังยังยังพร้อมที่จะจับมืออยู่ด้วยกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย หญิงว่ามันเป็นความท้าทายที่ หญิงซูฮกเลยอะคนที่อยู่ด้วยกันแบบสามสิบสี่สิบห้าสิบปีอะหญิงว่ามัน เป็นฮีโร่ของหญิงเลยใช่
อ่าแต่แต่แต่พี่หญิงมองยังไงทุกวันนี้เทรนด์มันจะเปลี่ยนไปในเรื่องของการแบบ มีคนเดียวกับบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีหลายคนมันเป็นเสน่ห์หรือเปล่าหรือว่ามันจริงๆแล้วเฮ้ยคนที่เรารักเขาก็ไม่รู้นี่นาไม่น่าผิดอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม มันอาจจะต้องไปกลับไปเรียนรู้เรื่องความรักก่อน ถ้าเราโดนทำเหมือนกันเรารู้สึกยังไงล่ะ หมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งเราเวลาเราเราทำเราอาจจะไม่รู้สึกผิด แต่ถ้าลองกลับกันว่าเป็นคนข้างๆเราไปทำเราจะรู้สึกแบบนั้นไหมอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราโอเคกับสิ่งที่เขาทำไหมถูกไหมมันมันแค่มันแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคที่เขาทำแบบนี้ เราก็ทำได้เหมือนกันงั้นก็ไม่ต้องมีใครเป็นของกันและกันไปเลยไหม มันเข้าเข้าใจอีกไหมมันอาจจะเป็น type แบบนี้ไปเลยไหมอะไรเงี้ยอนาคตเราตอบไม่ได้หรอกวันหนึ่งคนอาจจะรักใครไม่เป็นเลยก็ได้ วันวันหนึ่งคนอาจจะอยู่กับ เอ ไอ อาจจะอยู่กับคอมพิวเตอร์อาจจะมีแฟนเป็นเป็น เอ ไอ ก็ได้ คือเราตอบไม่ได้เลยค่ะว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าถ้าณปัจจุบันเรามีคนที่รักเราจริงๆอะถ้าณปัจจุบันเราเราเลือกคนคนนี้จะอยู่กับเราแล้วทั้งชีวิตอะหญิงว่าก็ดูแลกันให้ดีดีกว่า อย่าให้มันต้องมีเรื่องอะไรที่แบบทำลายร่างกายหรือทำลายจิตใจซึ่งกันและกันเลย
อย่างคู่ของเราพี่ตูนให้ความเชื่อมั่นเชื่อใจเรายังไงบ้าง
ค่อนข้างค่ะคือค่อนข้างคือเอาจริงๆคือจริงๆเราก็เราเห็นเรามันก็มีประสบการณ์เห็นหลาย ๆ คู่ เราก็ไม่อยากพูดอะไรที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์ nobody knows คือแบบอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าณปัจจุบันอ่ะ เราก็ยังคุยกันเสมอค่ะว่าแบบเอ่อถ้าวันหนึ่งเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในความรู้สึกหรืออะไรก็ตามเราจะคุยกันก่อน เราจะไม่แบบ ไม่หันหลังให้กันหรือว่าไปหาคนใหม่ เราจะนั่งคุยกันก่อนว่าเฮ้ยวันนี้เรารู้สึกแบบนี้นะ มันทำไมมันถึงน้อยลงแล้วเพราะอะไรเราหาวิธีเติมไหมเราไปเที่ยวด้วยกันไหมเราไปลองใช้ชีวิตไหมแล้วถ้าวันหนึ่งมันถึงเส้นทางที่เราแบบลองทุกทางแล้วมันก็ยังมันเหมือนมันถอยหลังไปเรื่อยๆจริง ๆอะไรเงี้ยก็แค่นั่งคุยกันแล้วก็จบความสัมพันธ์แล้วก็เราก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปแค่นั้นเอง แต่ว่าไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันถอย แล้วฉันถอยไปหาคนอื่นอ่ะพี่ว่า อันนี้มันดูขี้ขลาดไปหน่อยอ่ะมันดูแบบ ไม่กล้าพูดกับคนที่อยู่มาตลอดชีวิตอ่ะแต่กล้าที่จะไปเล่าเรื่องให้อีกคนนึงฟังอะไรเงี้ยพี่ว่ามันมันดูไม่เป็นไม่เป็นผู้ชายไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะเหมือนว่า เรามีข้อตกลงอะไรกันไหม
อ๋อเพิ่งมาเหรอคะเพิ่งเห็น <laughs> เราชอบอำนักข่าวขอโทษ มีข้อตกลงก็หลัก ๆ ก็มีแค่เนี้ยค่ะ มีแค่ว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิด มีความรู้สึกที่มันน้อยลงไปหรืออะไรเงี้ยให้คุยกันก่อน เราเป็นคู่ที่คุยกันเยอะ แม้แต่กระทั่งแบบ เอ่ออารมณ์เวลาขับรถฉุนเฉียวหรืออะไรเงี้ยเราจะบอกเลยว่า อันนี้หญิงไม่โอเคนะหรือว่าวันไหนเราวีนคนรถอย่างเงี้ยพี่ตุลก็บอกหญิงทำแบบนี้ไม่ได้นะคือคืออะไรที่มันเป็นข้อเสียของกันและกัน เราต้องเราต้องเห็นแล้วเราต้องปรับปรุงและช่วยกันแก้ไขกันอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างอย่างถ้ามันมีอะไรที่มันต้องรู้สึกว่าทำให้เรามีความรักกันน้อยลงไปอะไรเงี้ย เราก็จะต้องมาคุยกันก่อน คือพี่ตุลพูดเสมอว่าแบบตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ในเรื่องของแบบทั้งความสัมพันธ์ของคนสองคนนะ เรา trust กันร้อยเปอร์เซ็นต์หญิงเชื่อพี่ตุลร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ตุลเชื่อหญิงร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าเราจะไม่เคยกังวลเลยว่าเขาจะมีใครไหมหรืออะไรไหมเพราะว่าหญิงอยากรู้สึกว่าในความรักของหญิงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หญิงทำเต็มร้อยมาตลอด ถ้าวันหนึ่งมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยหญิงหันกลับมาหญิงก็รู้สึกว่าเราเต็มที่ของเราทุกวัน
แสดงว่าตั้งแต่มีข่าวนี้ไม่เคยหวั่น
ไม่เคยค่ะไม่ไม่ค่อย
เป็นพอยที่คุยกันไหมคะพี่ เพราะว่าเหมือนแบบพอยข่าวที่เกิดขึ้นดูเหมือนเป็นหลาย ๆครอบครัว
จริงๆเราก็เป็นคนที่ยุ่งเรื่องคนอื่นเหมือนกัน
เราใส่ใจ
คือเรา เราใส่ใจเรื่องคนอื่นเขาก็จะชอบส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงเขาว่างแล้วเขาก็ชอบส่งอะไรแบบนี้
เออ
เราก็เคยคุยกันยกเป็น case scenario ว่าแบบถ้ามันเกิดขึ้นกับเราล่ะอะไรเงี้ยเขาก็ชอบพูดว่ามันไม่เกิดหรอกเพราะว่าเราเราไม่ใช่คนที่จะไม่คุยกันถ้ามันจะเกิดมันก็คงเกิดในลักษณะที่เรานั่งคุยกันแล้วก็แล้วก็จบกันแล้วก็แยกย้ายกันไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่โลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สองหรือจะมีหลายๆใบอะไรเงี้ยมันไม่น่าเกิดขึ้นอะไร
อ่า ชอบตรงที่พี่ตุ่มเป็นคนส่งให้
สุดๆไปเลยทุกเรื่อง
เออ
โหนกระแสคือตุลยเทพนั่งดูค่ะ
ส่งก่อนพี่
ส่งตลอดส่งตลอดใช่
เออ นี่คือแฟนพันธุ์แท้ของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเอง
สุดยอดค่ะ
แต่ว่าอาจอาจ
เอฟซี สุดๆไปเลย
เอออาจจะไม่ได้อยากไปออกเนาะ
ไม่ไม่ไม่ออกดีกว่าไม่ออกดีกว่า
มีไหมมีไหม
ไม่ออกดีกว่าขอเป็นผู้ชมดีกว่า
อ่า
ค่ะ
เพราะมันจะซีเรียสแน่นอน
ค่ะค่ะ
เออ
ได้ค่ะ
อีกเรื่องนึงค่ะก่อนหน้านี้ที่พี่เกรซค่ะ
อ๋อ
กา เป็นเป็นบริษัทชะลอวัยที่พี่หญิงก็เรียนเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
พี่หญิงได้มีการแบบให้กำลังใจพี่เกรซยังไงบ้าง
ก็ก็คุยกันคือจริงๆในในประเด็นเนี้ยค่ะหญิงว่าในในมุมของของของหญิงที่เป็นเพื่อนเกรซนะคือ เอาจริงๆเพื่อนนอกวงการหรืออะไรเงี้ยที่ที่ที่มีการโพสต์หรืออะไรเงี้ยก็มีมันมีสองมุมอะค่ะคือในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรสุขภาพของมนุษย์อะค่ะมันมีหลายแง่มุมมากเลยที่จะต้องพูดมันไม่มีอะไรถูกหรือผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเอ่อ innovation นวัตกรรมทุกอย่างมันก้าวไปข้างหน้าบางครั้งเรื่องนี้มันอาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วเราเราอาจจะแบบเหมือนวันนี้เราอาจจะเจอโควิดมันก็ต้องมีวัคซีนตัวใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลามันเป็นเรื่องที่แบบ มันต้องพูดไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนให้กำลังใจว่าเราอาจจะต้องมีวิธีการพูดหรือการนำเสนอแบบในแบบที่ไม่ได้ไม่ได้แบบรุนแรงหรือว่าไปไปกระทบกระเทือนในความเชื่อในรูปแบบไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันเพราะว่าตัวหญิงเองหญิงก็ การที่เราไปเรียน anti aging ก็เพื่อให้เราเข้าใจและเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะออกมาพูดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าไม่แน่นะวันหนึ่งถ้าเราเรียนจบเรามีความรู้องค์ความรู้เราหนักแน่นมากพอเราอาจจะมาในเรื่องสายสุขภาพมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการไปเรียนมันก็เพื่อจะเอาองค์ความรู้นั้นมาพัฒนาตัวเองแต่ว่าเราก็ยอมรับว่าในสังคมเราอะค่ะมันมีคนคิดหลายแบบมันมีความเชื่อของคนในหลายๆความเชื่อเพราะฉะนั้นเราก็แค่พูดในใน part ที่เป็นความเชื่อของเราแต่ต้องไม่ไปทำร้ายความเชื่อของคนอื่นเขาแต่เราเชื่อในแบบของเราก็แค่ยกเรามาเป็นแบบตัวอย่างในในความเชื่อหรือว่าสิ่งที่เราเจอเคสที่เราเจอเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปัญหาคือเขาก็จะมีการเปรียบเทียบว่าพูดเหมือนคุณหมอเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ห
อ่
มีคำตอบอย่างนี้ให้เขายังไงบ้าง
คือหญิงว่าหญิงว่าในมุมของหญิงอ่ะการเรียนนะคะ anti aging มันอาจจะเรียนในศาสตร์ของการดูแลสุขภาพองค์รวมจากภายในคือเรียนทุกระบบ แต่เราเรียนกันแค่สองปีเนาะมันไม่ได้เทียบเท่าคนเรียนกันแบบสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปีอยู่แล้วอะค่ะดังนั้นดังนั้นเราก็อาจจะต้อง scope ให้เล็กลงในสิ่งที่เราในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราเข้าใจ และพูดในมุมที่ที่เราเป็นเหมือนแบบสมมติหญิงมีเอ่อเรื่องเกี่ยวกับลำไส้ที่มีปัญหา เราก็พูดในความความรู้สึกหรือว่าความเป็นไปได้ของเรา ในมุมของเราในในในขอบเขตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่หญิงบอกไม่ต้องเป็นเรื่อง anti aging ไม่ต้องเป็นเรื่องหมอหรอกแค่เรื่องเมื่อกี้ เรื่องโลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สองมันก็มีคนที่มีความคิดแตกต่างกัน
อ่าคิดต่างกันใช่
ดังนั้นมันเราไม่ได้แปลว่าเราพูดแล้วทุกคนจะคิดเหมือนเราถูกไหมคะดังนั้นเราก็เราก็แค่แบบว่าเออก็ก็คุยกัน เพราะว่าไม่ใช่เป็นการไม่ใช่เป็นการปลอบใจเป็นการพูดคุยกันมากกว่าว่าเออถ้าเราจะพูดเราจะพูดในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือมันต้องอยู่ในพื้นฐานแบบเคารพความคิดเห็นของกันและกัน
ใช่ใช่ใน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 โซนของเราอะค่ะว่าเราพูดเพราะว่าเราเป็นแล้วเรารู้สึกแบบนี้เราทานแล้วเราดีขึ้น
อ่า
แต่ไม่ได้บอกว่าถ้าไม่ทานเลยมันจะไม่ดีนะ หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราแค่ดูในในส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยหญิงว่าอันเนี้ยปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปกระทบความเชื่อมั่นของใครอะไร
แต่พี่เกดไม่ได้ดิ่งดาวไม่อะไรแน่นอน
ไม่เลยนางก็นางก็สนุกกับการที่ต้องหาข้อมูล
เพื่อนยังโอเคใช่ไหม
อ่า
เออนางก็สนุกกับการที่ต้องหาข้อมูลข้อมูลมายืนยันเพราะว่าในสายเนี้ยค่ะมันก็จะมีงานวิจัยยืนยันอะไรเงี้ยนางก็นางจริงจังแล้วนางก็ตั้งใจจริงๆอยากให้เห็นถึงความตั้งใจ เพราะว่าตัวพวกเราเองก็เป็นนักแสดงมันก็เป็นอีกสายหนึ่งเป็นความ เป็นอีกโลกหนึ่งไปเลยแล้วการที่เราก้าวเข้าไปในโลกใหม่ใบเนี้ยมันสนุกมากเลยค่ะเรากำลังสนุกกับมันเรากำลังค่อยๆเรียนรู้มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เปิดใจให้พวกเราด้วยเพราะว่าจริงถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักแสดงอ่ะแต่ถ้าเราเรามีความมุ่งมั่นอ่ะเราก็อยากเรียนรู้นะมันอาจจะไม่ถึงระดับคุณหมอเท่าทุกคนหรอกแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเอาความรู้เนี้ยมาได้ดูแลตัวเองได้ดูแลแม่ทุกวันนี้หญิงให้แม่กินน้ำมะพร้าวเพราะว่าแม่แบบเป็นแบบเป็นสาวที่สาวเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบไม่มีประจำเดือนนานแล้วเอสโตรเจนแม่หมดอะไรเงี้ยเราก็มาเออในมะพร้าวมีเอสโตรเจนเยอะเราก็ให้แม่ทานเออแม่เราก็อารมณ์ดีนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอะไรที่มันพอที่จะแบบเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในในคนที่เรารักหรือตัวเราเองได้ในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเรียนเพื่อสิ่งนั้น ก็เลยแบบอยากให้เปิดใจ
เออ
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วถ้าถ้าบังเอิญต้องมาเจอกันในสายงานหรือว่าในในในอนาคตก็แค่เดินมาคุยกันหญิงว่ามันเรื่องของความรู้เรื่องของเรื่องของความคิดมันสามารถแลกเปลี่ยนกันได้เสมออะค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ